สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง PJ Special สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เห็นจูนคนเดียวใช่ไหมนี่เพิ่งตื่นหน้าก็สด ชุดนอน วันนี้ตื่นก่อนนะคะ ทุกคนตื่นก่อนพี่มินนะคะ ก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยวันนี้ทุกคนขอมาจูนต้องจัดให้แหละ เราจะไปแกล้งพี่มินกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้จูนนะคะ จะแบบชวนพี่มินนะคะ ไปหาอะไรกินข้างนอกนะคะ ไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะแบบแกล้งทำเป็นแบบเอ้ยถ่ายคลิปชวนไปถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ดีกว่านะทุกคน จะแกล้งยังไงนะคะ ทุกคนก็คือวันนี้จูนจะให้พี่มินจ่ายตังค์ให้จูนนะคะ ทุกคนไม่ว่าจูนจะซื้ออะไรจะกินอะไร จูนจะหลอกให้พี่มินจ่ายตังค์ให้นะคะ ทุกคน แต่จูนจะบอกกับพี่มินว่าวันนี้เดี๋ยวจูนเลี้ยงเองเดี๋ยวมาดูว่าจูนจะหลอกพี่มินยังไงนะทุกคน เอาใจช่วยจูนด้วยนะครั้งแรกนะแกล้งพี่มินครั้งแรกนะเอาใจช่วยจูนด้วยนะตอนนี้พี่มินหลับอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปปลุกพี่มินพร้อมๆกันนะ
มินจูน
เธอ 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 ไปข้างนอกกัน ไปข้างนอกกัน เธอ
ฮะ
ไปข้างนอกกัน
ไหนบอกวันนี้จะไม่ไปไหนอะ
ไปข้างนอกกัน ไปหาอะไรกิน ไปไหม
เขายังไม่ได้สระผมเลยอะขี้เกียจอะไม่ไป
ไปสระข้างล่างร้านข้างล่างเดี๋ยวเขาพาไปสระ เดี๋ยวพาไปสระร้านไปลุก เดี๋ยวเขาเลี้ยงวันเนี้ย เร็วๆทุกคนเราปลุกพี่มินสำเร็จแล้วนะคะปลุกยากมากๆนะคะคนนี้ <laughs> ไปอาบน้ำเลยจะได้ไปหาอะไรกินเขาหิวแล้วเนี่ยจะพาไปทำผมด้วย <laughs> เพิ่งตื่นจริงๆนะทุกคน <laughs> เพิ่งตื่นจริงๆดูหน้านะยังพูดไม่ได้นะคะตอนนี้เสียงพี่มินสั่นนะคะไปอาบน้ำ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้พี่มินไปอาบน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวมารอดูนะคะว่าวันนี้แผนแกล้งของจูนจะสำเร็จไหมครั้งแรกในชีวิต <laughs> ครั้งแรกในชีวิตโอเคเดี๋ยวจูนก็ขอตัวไปเตรียมตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
มินจูน
ทุกคนตอนนี้เรากำลังขึ้นสะพานลอยนะคะ พี่มินอยู่เดินนำหน้าไป เดี๋ยวเรามาคอยดูนะทุกคน เรากำลังจะไปฟิลนะคะกำลังจะไปข้ามไปขึ้นแท็กซี่เนาะ ขออภัยกับเสียงรถด้วย นู่น ทุกคน <laughs> คนไม่รู้เรื่องนะคะ คนจะโดนแกล้งนะคะ
เธอจะถ่ายอะไรนักหนาเนี่ย
เอาเพื่อทำคลิปไง ทำคลิปพาเธอไปกินอะไรไง เรากำลังจะข้ามไปขึ้นแท็กซี่นะทุกคน
ใครอยากรู้
ร้อนมาก เธอ ไม่มีเศษอะเธอมีเศษปะ
เศษอะไร
ตังจ่ายเขาไง
เอ้า
ออกให้ก่อนออกให้ก่อน มี ออกให้ก่อนนะ
มินจูน
ตอนนี้เราก็มาถึงฟิลแล้วนะทุกคน ทำอะไร
บอกไงว่าถึงแล้ว
ทำอะไรกินอะไรกินอะไรไหนบอกดิกินอะไร
ยังไม่รู้เลยอ่ะ ไปดูก่อน กินก๋วยเตี๋ยวไหมอยากกินอะไรร้อนๆ
ได้ จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ รอดูรอดู กินก๋วยเตี๋ยวนะ ได้จ่ายอีกแน่
มีขาว3นะคะ แล้วก็เส้นเล็ก1วุ้นเส้น2มีหมี่เหลืองไหมคะ เอาหมี่เหลือง2แล้วก็น้ำเอาเป็นชามะนาวกับมะนาวอัญชัน
เอาโค้กเอาเอส
เอาเอสชามะนาวไม่เอาเอาเอสนะคะ อันนี้คนเลี้ยงนะคะทุกคน คนบอกจะเลี้ยง ขุดมินมาจากเตียงนะ แล้วก็บอกจะเลี้ยง แต่ว่าจะบอกนะคะ ตั้งแต่ค่าทำผมนะคะ มินเป็นคนจ่ายนะ และค่าแท็กซี่เมื่อกี้ก็บอกให้มินออกก่อนอะไรก็ไม่รู้นะคะ ผู้หญิงคนนี้
ค่าเสียหายนะทุกคน เธอ
อืม
ไม่มีเงินสด
แล้วทำไมไม่กดตอนมากิน
ออกให้ก่อนเดี๋ยวโอนให้ คนจ่ายตังค์นะคะทุกคน <laughs> สำเร็จไปอีกหนึ่ง ตอนนี้เราก็กินกันอิ่มเป็นที่เรียบร้อย
ใครบอกอีก
ยังไม่อิ่มเหรอ
อยากกินไอติมอ่ะ
ได้ดิ
นี่ไงเซเว่นเส้น
ได้ดิ เจอเป้าหมาย เอาไป
บอกว่าจะเลี้ยงแต่ตังไม่เคยกด
ก็เธอลากเขาเข้ามาปะ
แต่ว่าเธอเป็นคนปลุกเขาให้ตื่นเปล่า
ไม่หมายถึงว่าเธอลากเขา
ก็ได้เลี้ยงก็ได้เดี๋ยวมินจ่ายแล้วจูนต้องโอนให้นะ
ได้ดิ
ไป
นี่จ่ายตังค์นะทุกคนจ่ายตังค์เพราะจูนไม่ได้กดตังค์
มินจูน
ทุกคนคะคือตอนนี้พี่มินเริ่มสงสัยแล้วนะตอนนี้คือเริ่มบ่นจูนแล้วว่าทำไมแบบ ให้แต่พี่จ่ายอะทำไมให้แต่พี่จ่ายอะเริ่มสงสัยแล้วเนาะแล้วก็แบบบ่นแบบบ่นเยอะมากนะคะทุกคน เฮ้ยจะทำยังไงดี <laughs> เริ่มเครียดแล้วตอนนี้เขาไปนู่นแล้วนะทุกคน
มินจูน
ทุกคนคือพี่มินเดินหนีไปแล้วนะคะงอนจูนหนักมาก เดินหนีไปแล้วนะเดี๋ยวจะตามไป <laughs> วิ่ง พี่ เป็นไร อ้าวไปคุยด้วย มานี่ เป็นอะไร เดี๋ยวมาพูดซินี่พูดต่อหน้ากล้องเลยอะ เป็นอะไรเมื่อกี้
ตอนเธอปลุกเราอ่ะ เธอบอกว่าเธอจะเลี้ยงเขา แล้วตั้งแต่มานี่เขาว่าเขาจ่ายอยู่คนเดียวไม่รู้นี่เขานอนอยู่ห้องไม่ดีกว่าหรอ เขาจะกลับ
เอาแล้วไงทุกคน งานเข้านะคะงานเข้า
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
เอาละ ทุกคนคะคือพี่มินอะงอนจูนมากๆเลยนะแบบ งอนแบบงอนมากๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจูนคิดว่าจูนจะไปเฉลยและจะไปเฉลยกับพี่มินแล้วนะคะ ว่าแบบเนี่ยเอ้ยทำคลิปแกล้งนะอะไรอย่างเงี้ยไม่อย่างนั้นนะคะ ถ้าพี่มินงอนคือแบบไม่เอาใครเลย ไม่เอาจูนด้วย <laughs> ไม่เอาใครเลยนะคะ คือแบบคุยด้วยก็จะไม่คุยด้วยเลยเนาะเดี๋ยวจูนว่าจูนจะไปเฉลยดีกว่าเนาะ พี่ จะบอกความจริงเอาไหม
ความจริงอะไร
เห็นที่ถ่ายคลิปไหม จะบอกว่าหนูถ่ายคลิปแกล้ง ถ่ายคลิปแกล้ง
แกล้งอะไรอีก
<laughs> ทุกคนรู้นะ ทุกคนเป็นพยานให้จูนด้วยนะคะ หนูทำคลิปแกล้ง ก็คือหนูทำคลิปแกล้งไง ก็ทุกคนขอมาเยอะเลยให้หนูทำคลิปแกล้งอ่ะ
แกล้งอะไร
ก็แกล้งพี่ไง ให้พี่จ่าย <laughs> ทุกคน เป็นไง สำเร็จไหม สำเร็จไหม เกือบไปแล้ว หายงอนไหม
พาไปเล่นเกมก่อน
พูดเองนะ พาไปเล่นเกม โอเคนะคะ ทุกคน คลิปมันก็ จบแค่นี้เนาะ เพราะว่าแบบแกล้งต่อไม่ได้แล้ว เพราะพี่มินงอนจริงนะ งอนจริง โอเค เดี๋ยวหนูโอนตังคืนให้
ต้องคืนนะ
โอเค
มินจูน มินจูน
โอเคนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ห้องแล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปคลิปกันเลยว่าวันนี้ทุกคนเป็นไงอะคิดว่าจูนแกล้งพี่มินสำเร็จไหมคะคิดว่าแกล้งสำเร็จไหมอะง่ายอะทุกคนง่ายมันง่ายไปอะนะมันง่ายไปอะนะคะ ทุกคน มีคนงอนนะ มีคนงอนจูนนะวันเนี้ย โอเค สรุปว่าวันนี้ก็สำเร็จ นะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าเรามาปิดคลิปกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ
เดี๋ยว เขามีอะไรจะบอกจูน
ว่า
ทุกคนคะคลิปยังไม่จบแค่นี้นะคะ มินมีอะไรจะบอกจูน ทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหม ทุกคนอยากรู้ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคนสารภาพมาเดี๋ยวนี้ ใครรู้เห็นเป็นใจกับจูนที่จะแกล้งมินนะ คือว่ามินรู้ความจริงแล้ว จูนว่านะ วันนี้จูนปลุกมินนะ แล้วปกติจะต้องไปอาบน้ำพร้อมกัน แต่วันนี้ ให้มินไปอาบน้ำคนเดียว บอกว่าให้มินไปอาบน้ำก่อน แถมยังให้มิน บอกว่าจะรีดผ้าให้มินอีก แบบเนี้ย มันน่าสงสัย มินบอกแล้วว่ามินฉลาดกว่าที่ทุกคนคิดนะคะ ได้เลย ได้ บอกว่าจะให้มินจ่ายตังค์ใช่ไหมวันนี้ แต่ตอนปลุกมินบอกว่าจะเลี้ยง มินเห็นคลิปแล้วนะ ที่แรกปกตินะ จะไม่ค่อยเช็คโทรศัพท์จูนเลย แต่วันนี้ทำตัวน่าสงสัยมากๆ ให้มินไปอาบน้ำก่อน เราต้องมาเห็นดีกันจูน จะแกล้งใช่ไหม จะแกล้งมินใช่ไหมจูน จะบอกนะคะทุกคนว่านี่คือตังเก็บของจูนนะ แบงค์50เยอะมาก เราก็จะเอาตังเนี้ยไปเลี้ยงกันนะวันนี้ เอาไปหมดดีไหมอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาไปทั้งหมดนี่เลยนะคะ เดี๋ยวว่าเราจะได้เห็นกันว่าใครจะแกล้งใครสำเร็จนะ มินบอกแล้วว่ามินไม่ได้โง่ เอาไปให้หมด เก็บไว้
มินจูน
จูน
ฮะ
ยิ้มหน่อย
ถ่ายทำไม
ก็จะถามไงว่าก๋วยเตี๋ยววันนี้อร่อยหรือเปล่า
ก็อร่อย
ไอติมวันนี้ล่ะ
ก็อร่อยแล้วเธอจะถ่ายทำไมเนี่ย
ทำไม
เออจะถ่ายทำไม
ไปดูบนหัวเตียงดิ
ทำไม
ในลิ้นชักอะไปดู
ทำไมก็ตังค์อ่ะมีน
อะไรอะ
ตังเราไปไหน
ก็ไอติมไง
อะไร
ก็ก๋วยเตี๋ยวไง
อะไรตังแบงค์50ที่เราเก็บไว้อะ
ก็ค่าไอติมค่าก๋วยเตี๋ยวค่าร้องเพลงค่าเล่นเกม ทุกอย่างเลย
เอาดี
ก็จะแกล้งไม่ใช่หรอ
ๆมินเราเก็บมาตั้งนาน
เอาเป็นว่าปิดคลิปกันดีกว่าเนาะ
ไม่ต้องเลย
ปิดคลิปกันดีกว่าทุกคนคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์นะคะ
เราไม่ชอบ
มาปิดคลิปเร็ว
ก็เราไม่ชอบเธอหูเอาสาระเธอเอาของเราเอาไปไว้ไหน
ก็ค่าไอติมค่าก๋วยเตี๋ยวไง
โอ้โหเธอบอกเราดีๆก็ได้เธอ
ทุกคนคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาปิดคลิปกันแล้วจริงๆนะคะ ปิดจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มินและจูนด้วยนะคะ จูน ฝากติดตามสิ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ยิ้มสิ ยิ้มเยอะๆ